สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับเป็นงานซ่อมตัว Isuzu Mu-X นะครับตัวนี้เป็น จอเดิม Clarion นะครับจอเดิม Isuzu นะครับอาการเสียจอเป็นเส้นนะครับ แกะรื้อเรียบร้อยก็ซ่อมเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ test เครื่องนะครับ อันนี้ลูกค้านัดล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ ก็ เช็คปุ่มเช็ค ทุกระบบนะครับ แล้วก็ประกอบลงรถให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ลูกค้ายังชอบจอเดิมนะครับ ก็บอกว่า มีร้านแนะนำให้เปลี่ยนจอ Android แต่ว่ายังชอบจอเดิมอยู่นะครับ ยังใช้งาน ยังพอซ่อมได้ก็ซ่อมไปก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ยังรักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานนะครับ พอดี ลืมตอนถ่ายลืมตั้งค่ากล้องครับ
แบต
กล้องภาพมันจะออกมากระพริบนิดนึงนะครับ จริงๆมันจะไม่กระพริบอย่างนี้ครับอันนี้เกี่ยวกับเฟรมน่าจะตั้งค่าไว้ 30 เฟรมนะครับ โอเคนะครับ แก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับขอบคุณลูกค้าที่แวะมาครับ รักจอเดิมซ่อมจอเดิมใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิด อยากเปลี่ยนจอ Android ถ้าโทรมาเบอร์นี้ได้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ